สวัสดีครับ ชวนเพื่อนอ่าน วันนี้นะครับ เรามาต่อกันที่หน้า สามสิบแปด นะครับ หนังสือชื่อ คิดแบบนี้โชคดีตลอดกาลของ Mentalist Daigo เป็นผู้เขียนนะครับ แล้วก็คุณธนันท์ พลแสนเป็นผู้แปลนะครับ เรามาเริ่มกันเลย ความเป็นไปได้ ส่วนใหญ่เป็นการคาดการณ์ ปกติคุณใช้คำว่า ในเชิงความเป็นไปได้ หรือความน่าจะเป็นที่จะทำ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ได้ บ่อยไหมครับ ที่ใช้ ถ้าใช่ ผมว่าระวังไว้หน่อยดีกว่า นักพนันทั้งหลาย ก็ชอบใช้คำว่าความน่าจะเป็น แต่ส่วนใหญ่ มักกะเอาคร่าวๆ แน่นอนว่าไม่ได้หมายความว่าแค่เฉพาะนักพนันเท่านั้น เวลาคนเราตัดสินใจเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็มักใช้คำว่าความน่าจะเป็น แต่ถ้าไม่ใช่ระดับมืออาชีพ จริงๆก็มักจะเป็นเพียงแค่การอ้างอิงตามประสบการณ์ของตัวเอง ซึ่งส่วนใหญ่ห่างไกลจากความหมายเดิมของคำว่าความน่าจะเป็น สาเหตุใหญ่สุดเป็นเพราะจำนวนตัวอย่างไม่พอ ปกติความน่าจะเป็นจะมีความหมายได้ก็ต่อเมื่อเริ่มจัดการเชิงสถิติ แล้วแต่คนเรามีแนวโน้มในเชิงจิตใจว่า แค่ทำเรื่องเดิมติดต่อกันหลายครั้ง ก็ดูเหมือนสิ่งนั้นจะกลายเป็นกฎข้อหนึ่ง และนำมาเทียบเคียงกับเรื่องอื่นทั้งหมด สมมติว่าคุณขึ้นเรือหาปลาลำหนึ่ง คุณจะเลือกใช้ใครระหว่างกัปตันเรือที่มีประสบการณ์การหาปลา ห้าสิบ ปี จนผิวเกรียมแดด ซึ่งบอกว่าวันนี้มีปลาทิศทาง อ่า วันนี้มีปลาทางทิศเหนือ กับชาวประมงทั่วไปอายุ ยี่สิบ ที่บอกว่าวันนี้มีปลาทางทิศใต้ หากพูดตามจำนวนตัวอย่าง ตอนนี้กัปตันเรือจอมเก๋าย่อมมีประสบการณ์มากกว่าชาวประมง ชาวประมงหนุ่มขาดลอย ดังนั้นคำพูดของกัปตันเรือจึงน่าเชื่อถือกว่า แต่ถึงอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นกัปตันจอมเก๋าขนาดไหน ก็ไม่สามารถอ่านความเคลื่อนไหวของปลาทุกตัวได้โดยอาศัยแค่ประสบการณ์หรือกึ๋นที่สั่งสมมาหลายปี ดังนั้นจึงเตรียมคำพูดอย่างวันนี้ดวงไม่ดี วันนี้ไม่มีโชคเอาไว้ แต่มนุษย์ ได้ค้นพบวิธีการหาปลาที่แม่นยำได้โดยไม่ต้องอาศัยดวงหรือโชค นั่นคือเครื่องตรวจหาปลา ถ้าชาวประมงหนุ่มคนนั้นดูเครื่องตรวจหาปลา แล้วบอกว่าวันนี้ปลาอยู่ทางทิศใต้ คนส่วนใหญ่คงเชื่อเขามากกว่าใช่ไหมครับ หากมนุษย์ทุกคนมองว่าปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นรอบตัวทุกอย่างเกิดจากดวง และยอมแพ้ไม่คิดอะไรต่อ โลกเราตอนนี้คงอาจจะเป็นยุคกลางก็ได้ เช่น ฟ้าผ่าลงมาจนไฟไหม้บ้าน คนตายเพราะโรคติดต่อ ผู้คนก็จะพูดแค่ว่าเป็นเรื่องของดวงชะตากรรม และคงไม่มีการคิดค้นสายล่อฟ้าหรือยาปฏิชีวนะ ที่พูดมาอาจจะนอกเรื่องไปสักหน่อย แต่มนุษย์เราก็เปลี่ยนสิ่งที่เรียกว่าดวงหรือโชคชะตาให้เป็นสิ่งที่มองเห็นได้ ดวงดีขึ้นได้ตามการพลิกแพลง ดังนั้นเราสามารถเปลี่ยนดวงของเราได้ด้วยความพยายาม หรือไม่ก็เป็นการพลิกแพลงในแบบของตัวเอง ผมเชื่อแบบนั้น วันนี้พื้นที่ของโทรศัพท์มีน้อยนะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอเอ่อจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถึงหน้า สามสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวมาต่อกันในครั้งถัดๆไปนะครับผมวิทูลขอชวนเพื่อนๆมาอ่านหนังสือกันนะครับ สวัสดีครับ